เดี๋ยวหางใหญ่มันจะออกมาแล้ว
ภาษาไม่ไม่ไม่
อ๋อมันได้นะ
ไปโดนที่ไหนมา
เนี่ยเจียงเนี่ยเนี่ย
ต่ำที่เจนี่เออนี่
มันต่ำเนาะมันต้องตรงนี้ไหม
เนี่ยกี่ที่เนี่ยก็กำมา
การที่นี่มันได้นะเนี่ยการช่วงเนี้ย
เนี่ย
ที่เขาเป็น ที่ดินมดครับ เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้นะ
เป็นยัง
ตาเนี่ยคว้าก็มา
ใส่เผยนอกกันใส่หัวละขานี่
โอ้โห
แต่พี่ชื่อไฟฉายอินน่ะ
การเด้อ
โอเคเนี่ยดีนะ ที่เอาจะไปเอาสูเกินกันเอาต่ำหน่อยกัน เออน่ะ กบเลย
แม่มันติดอ่ะ โอ้
เอาไปหน่อยเอาไป
แค่มันสวยงามจ้ะ
โอ้แม่เจ้า เจ้า
เอายองโปนเลย
ยองบนนั่นเลย นี่เอานี่ไปก่อนเลยปะ ให้หันอยู่กัน
แม่นเอามันกัน
หันเลยตึก
มีด
มัน มันตึกขนาดหากไม่พุ่นอ่ะปะปะปะที่ดีพุ่นอ่ะมันซ้ำอ่ะ ฮัลโหล
โอ้ย
ว่าเผื่อละ เอาเมออกไหนไหน
เออได้ ไปเว้นแล้วได้
นี่ได้ขวบนี่
ขอบเลย
โอ้จุดเตียงทั้งนอกตกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวน้องยกก่อน เอาไปไป
ไปก่อน
ได้สองแว่นแล้วครับ
ข้างกึ่งเนี่ย
เดี๋ยวนะเตียง
เราที่ไปเมื่อ นับเพ เออเนี่ย
เตะตัวเนี่ย
เดี๋ยวล่ะ สองตัวคนนั้น
เหลือช่องแว่น
โอ้
อ้าวจะละ
มันมีแจงอยู่รู้จิตจิตแจงนี่มันยังไม่ได้มาดิรู้เนี่ยเนี่ยแจง
คนนี้รู้ เนี่ย
โอ้
เนี่ย เจเนี่ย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 
โหตกละใครมันตกละ
เขามีปากอ่ะ
มันโดนห้าไหมอ่ะ ออกละ ออกละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มหมดเลย
อืมอีกอะ
ตีนก้อนเนี่ยควายเสียมันใจนะ บนด้านหลังบน
นี่แว่นรถแต่แต่อันนี้เอา
โอ้ห้ามแว่นรู้มั้งเนาะ
ข้างกับข้างแว่นนะ
ฮะ
สองแว่นบนอ่ะเหลือเหลือบนมันอ่ะ
เหลือบนเดียวนะ
ตัวหมูมันอ่ะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเลย
ต้องว่ามีด้วย
น่าสิสาไข่ไม่ใช่อันน่ะเต่งอ่ะ เก็บแปลงไว้เห็นนะ แปลงไว้เหมาะๆ
เต็มหน่อย
ฮะ มีนอกให้มันสองแม่ มาหาไฟมันต้องส่องส่องทั้งทางไป นี่แว่นสุดท้ายเนี่ย
มี
เก็บไหลเก็บใครมาเอาไม่เห็นปุ่นในจะนั่ง
โอ้ตกติ๊ก
ดินถมไม่เห็นหมดอะ ที่ไหนนี่
มันบอก
กรอบหมดนี้ขึ้นนี่ก่อน
มันต้องบุญออกแค่บุญนะ
แต่มันมันถมกันที่ฮันนี่น้อยเดียวได้นะแต่ปูนแม่มีตรงไหนบ่
สองสองแม่มันสองแม่นะจิตสองแม่มัน เออนั่น สองแม่มันเลยเออนะ
อ๋อนั่นอ๋อมีอย่างมายัง
ก่อนนะ
อ่ะปิดก่อน
นี่หลังจากเสร็จภารกิจการ กัดปึง โอ้โห หนึ่ง สอง สามสี่ห้าเป็นไปหำ สี่เป็นไปหำ
สี่ไปหา
สุดยอดครับ ครับ